เรื่องเล่าเกลาความคิดโดยครูจอย Social Media Expert เรื่องเล่าเกลาความคิดตอนนี้นะคะจะก็มีนิทานอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นข้อคิดดีๆมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังค่ะนิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อแปลกนิดนึงนะคะชื่อเรื่องของเขาก็คือเจ้าของโรงสีลูกชายของเขาและลาหนึ่งตัวค่ะ เป็นไงคะรู้สึกสงสัยยังคะว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะแต่แน่นอนว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ให้แง่คิดให้ข้อคิดให้แนวคิดที่ดีกับทุกๆคนแน่ๆค่ะเรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ มีเจ้าของโรงสีอยู่คนหนึ่งค่ะเขามีลูกชายอยู่หนึ่งคน โดยวันหนึ่งค่ะเขาก็ได้พูดคุยกันในครอบครัวค่ะว่า ตอนนี้ธุรกิจของครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะขัดสน เขาก็เลยคิดที่จะเอาลาค่ะที่มีอยู่หนึ่งตัวไปขายที่ตลาด หลังจากพูดคุยตกลงกันในครอบครัวแล้วพ่อและลูกก็เดินทางนะคะออกเดินทางเพื่อพาเจ้าลาค่ะ ไป ขายยังตลาดแห่งหนึ่งค่ะ ในระหว่างที่เดินทางไปตอนแรกค่ะพ่อและลูกนะคะก็เดินจูงลามาค่ะเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไปเจอกับคนกลุ่มหนึ่งค่ะคนกลุ่มนี้ก็พูดขึ้นมาค่ะแล้วพ่อเขาก็ได้ยินมาเนาะพูดลอยๆขึ้นมาค่ะว่า พ่อลูกคู่นี้นี่โง่จังเลย มีลาอยู่ทั้งตัวทำไมถึงมาเดินจูงอยู่แบบนี้ทำไมถึงไม่ให้ลูกน่ะขึ้นไปขี่บนหลังลาแค่นี้ลูกก็จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยแล้ว เจ้าของโรงสีได้ยินดังนั้นก็เอะใจก็คิดขึ้นมาได้ จริงด้วยสินะทำไมเราถึงไม่ให้ลูกเราขึ้นมานั่งบนหลังลาเนาะลูกจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เจ้าของโรงสีคิดได้ดังนั้นค่ะก็เลยให้ลูกชายของตัวเองค่ะขึ้นไปขี่อยู่บนหลังลาค่ะ แล้วตัวเองก็เป็นคนเดินจูงลาไปค่ะระหว่างที่เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไปเจอคนอีกหนึ่งคนค่ะซึ่งก็ไม่ได้รู้จักเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้ก็พูดขึ้นมาลอยๆอีกว่า ดูเด็กคนนี้สินิสัยไม่ได้เรื่องเลยแย่มากๆทำไมถึงปล่อยให้พ่อตัวเองให้คนแก่เนี่ยเดินจูงลาแล้วตัวเองก็ไปนั่งเตะท่าสบายอยู่บนหลังลาได้ยังไงกัน เจ้าของโรงสีได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเป็นห่วงลูก กลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจลูกตัวเองผิดกลัวว่าคนอื่นจะคิดไม่ดีกับลูกของตัวเองก็เลยบอกให้ลูกลงจากหลังลาแล้วก็ตัวเองก็ขึ้นไปนั่งบนหลังลาแทน หลังจากนั้นลูกชายก็เป็นคนเดินจูงลาค่ะส่วนเจ้าของโรงสีก็เป็นคนนั่งอยู่บนหลังลาแล้วนะคะตอนนี้ ทั้งสองคนค่ะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไปเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งอีก คนกลุ่มนี้ก็พูดขึ้นมาอีกว่า เอ๊ะ พ่อลูกคู่นี้นี่ยังไงเนาะ มีลาแท้ๆเลย ทำไมถึงปล่อยให้ลูกมาเดินอยู่ข้างล่างคนเดียว แล้วตัวเองอ่ะไปนั่งเตะท่าสบายอยู่บนหลังลา แทนที่จะขึ้นไปนั่งด้วยกันทั้งคู่ ก็จบก็หมดเรื่องแล้ว ต้องให้ลูกเนี่ยมาเดินจูงอยู่ข้างล่างด้วย ไม่ได้เรื่องเลยพ่อแบบนี้ หลังจากเจ้าของโรงสีได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกไม่สบายใจอีก จากนั้นจึงตัดสินใจให้ลูกชายขึ้นมานั่งบนหลังลาด้วยกันทั้งคู่เลย ตอนนี้ค่ะทั้งพ่อและลูกนะคะ ก็มานั่งอยู่บนหลังลาแล้วค่ะ จากนั้นพอเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไปเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งอีกค่ะ ลองทายสิคะว่าคนกลุ่มนี้จะพูดว่ายังไง <laughs> หลายๆคนน่าจะทายถูกนะคะ คนกลุ่มนี้ก็พูดขึ้นอีกว่า พ่อลูกคู่นี้นี่นิสัยแย่มากๆเลย ขึ้นไปนั่งอยู่ได้ยังไงบนหลังเจ้าลาตัวนั้น น่าสงสารเจ้าลาเหลือเกิน ต้องมารับน้ำหนักคนถึง2คนอยู่บนหลังลา พ่อลูกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแย่อีกค่ะ เอาละสิ ทีนี้คนมองว่าทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย เป็นคนไม่ดีซะแล้ว ทั้งพ่อและลูกก็เลยลงมาจากหลังลา แล้วก็เอาเชือกผูกที่ขาของลา แล้วก็ทำการแบกลาไปทั้งคู่เลยค่ะ พ่อและลูกนะคะ แบกลา เดินไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อไปให้ถึงตลาด ระหว่างทางค่ะ ก่อนที่จะถึงตลาด ก็ไปเจอกับสะพานไม้สะพานหนึ่งค่ะ ซึ่งจะต้องข้ามสะพานนี้ไม้นี้ไปก่อน ถึงจะสามารถไปถึงตลาดได้ ระหว่างที่เดินข้ามสะพานไม้เล็กๆนี้นะคะ เจ้าลาก็เกิดดิ้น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 ค่ะ แล้วก็หล่นลงมา และสุดท้ายเจ้าลาตัวนี้ค่ะ ก็ตกลงไปในแม่น้ำค่ะ แล้วก็ไหลไปเลยตามกระแสน้ำค่ะ เป็นยังไงคะ ทีนี้ค่ะ พ่อลูกก็ยืนอึ้งมองหน้ากันไปมาเลย ตอนนี้ทั้งคู่ก็ไม่มีลาที่จะเอาไปขายเพื่อแลกเงินที่ตลาดอีกต่อไปแล้ว คุณได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ สำหรับจอยนะคะ สิ่งที่จอยได้รับจากนิทานเรื่องนี้เนาะ แล้วจอยก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ นั่นก็คือ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ค่ะ มันไม่มีวันเลยค่ะ ที่จะสามารถทำให้ทุกๆคนบนโลกใบนี้ชอบ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ ที่ทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ พอใจ ถ้าคนที่เขาไม่ชอบเรา คนที่เขาคิดลบ คนที่เขามีทัศนคติที่ไม่ดี ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน ไม่ว่าเราจะทำยังไง สุดท้ายแล้วค่ะ เขาก็ยังคงจะต้องตำหนิติเตียน เขาก็ยังคงจะคอยจับผิด คอยพูดไม่ดี คอยด่าว่าเราอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ ให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำ ถ้าหากสิ่งที่เราทำอยู่ เรามั่นใจแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ เป้าหมายสุดท้าย ไปสู่บั้นปลายชีวิต ไปสู่แบบจุดมุ่งหมายของชีวิตเราได้ค่ะ ไม่ว่าใครจะพูดแบบไหนค่ะ ไม่ต้องไปฟังเลยค่ะ เพราะถ้าหากคุณมัวแต่ฟังเสียงหมาเห่าตลอดทางที่คุณเดินออกไปจากบ้าน มันไม่มีวันเลยค่ะที่คุณจะสามารถเดินไปถึงจุดหมายของคุณได้ค่ะ คนที่ไม่ชอบเรา ต่อให้ทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่ชอบเราค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้พอใจ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ และก็ไม่จำเป็นจะต้องฟังทุกเสียง ที่เขาพูดเข้ามาเข้าหูคุณ ไม่จำเป็นต้องฟังทุกคำตำหนิติเตียน แล้วเอามาเก็บไว้ในใจ เอามาใส่ไว้ในใจ เอามาทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีกับชีวิตนะคะ วันนี้จงมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าหากว่ามั่นใจแล้วว่าสิ่งนี้จะนำพาคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณต้องการค่ะ ทำไปเลยนะคะ ทำไปเลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ฟังนิทานเรื่องนี้ได้ข้อคิดอะไรแบบไหนบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกจอยด้วยนะคะ และถ้าชอบนิทานดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จอยด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปของจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในนิทานเรื่องต่อไปของเรื่องเล่าเกลาความคิด by ครูจอยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ